สวนจนทำให้รู้ว่าใครคือสปอนเซอร์ใครคือเจ้าหน้าที่สืบราชการลับหรือเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของฝรั่งเศสที่มาทำงานคดีนี้ในไทย โดยแฝงตัวมาหรือที่เรียกว่ามีการอำพรางอย่างเป็นทางการด้วยการเป็นนักการทูตอยู่ในสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย เพื่อให้มีเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูต ใครคือสายลับหลักและสายลับปฏิบัติการทั้งหมดมีการเคลื่อนไหวอะไรบ้าง จนได้หลักฐานเพียงพอและนำไปสู่การจับกุม ส่งฟ้องศาลและศาลตัดสินลงโทษจารชนที่เกี่ยวข้องทั้งไทยและฝรั่งเศสคนละหลายปีหลายสิบปี เจ้าหน้าที่รู้เรื่องนี้ในครั้งแรกได้อย่างไร มีอะไรเป็นสิ่งบอกเหตุที่นำสืบต่อไปบางท่านบอกว่า จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีขณะนั้นได้ปรารภว่า เวลาทูตฝรั่งเศสมาพบปะหารือข้อราชการ ทำไมทูตฝรั่งเศสรู้ตื้นลึกหนาบางของไทยดีทั้งที่บางเรื่องเป็นการประชุมลับ หน่วยงานจึงต้องรับไปทำต่อ อีกท่านหนึ่งบอกว่ามีคนหวังดีแจ้งให้ทราบว่า ข้าราชการในทำเนียบนายกรัฐมนตรีบางคนซึ่งมีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยผิดปกติ จึงมีการขยายผลสืบสวนจนพบเครือข่ายจารกรรมฝรั่งเศสในประเทศซึ่งขยายตัวอย่างกว้างขวาง ของเจ้าหน้าที่ข่าวกรองฝรั่งเศสที่อำพรางตัวมาเป็นเลขานุการโท ในสถานทูตฝรั่งเศสเป็นผู้วางแผนปฏิบัติการทั้งหมด โดยใช้คนไทยเชื้อชาติฝรั่งเศส2 คน คือยอนนาซองปอนปลักและมิเชลลามัส ซึ่งพูดภาษาไทยได้ โดยเฉพาะคนหลังเรียนในโรงเรียนฝรั่งแห่งหนึ่งในกรุงเทพมีเพื่อน ฝูงเป็นคนไทยมากมายเป็นสายลับหลัก จนนำไปสู่การรีคูดแปลว่าการร่วมงานหรือการดึงข้าราชการไทย ในกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องมาเป็นสายลับปฏิบัติการ คอยส่งความลับทางราชการให้ ข้าราชการไทยที่ถูกจัดตั้งเป็นสายลับเท่าที่พิสูจน์ทราบมาได้มี6 คน คนคนหนึ่งทำงานอยู่ในทำเนียบนายกรัฐมนตรี อีกคนหนึ่งทำงานอยู่ที่กองกลางกระทรวงมหาดไทย อีกคนหนึ่งทำงานอยู่ที่สำนักงานเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อีกคนหนึ่งทำงานในสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย มีตำรวจ2 คน คนหนึ่งทำงานอยู่ฝ่ายสารบัญกรมตำรวจ อีกคนหนึ่งเป็นเวรนำสาร ทั้งหมดล้วนเข้าถึงเอกสารลับของทางราชการไทยทั้งสิ้น สำหรับค่าตอบแทนที่ได้รับนั้น สายลับคนหนึ่งสารภาพภายหลังว่าได้เดือนละ 10,000 บาท 50 ปีที่แล้วนะ ซึ่งถือว่าเป็นเงินจำนวนมากในช่วงเวลานั้น เพราะผู้จบปริญญาตรีได้เงินเดือนเพียงเดือนละ900 บาท เมื่อส่วนราชการหนึ่งต้องส่งเอกสารลับในซองปิดผนึกไปถึงส่วนราชการหนึ่ง เช่น จากมหาดไทยไปทำเนียบและกระทรวงการต่างประเทศ หรือจากกรมตำรวจไปกระทรวงมหาดไทย สายลับซึ่งทำหน้าที่นำสารแทนที่จะส่งไปตรงกับนำไปมอบให้นายมิเชลลามาร์ที่สวนลุมพินีบ้าง ที่ใกล้สถานทูตฝรั่งเศสบ้าง และรอคอยเอาคืนมา ซองเอกสารลับจะถูกเปิดในสถานทูตถ่ายสำเนาไว้และนำกลับคืนมาให้ผู้นำสารเพื่อนำส่งต่อไปยังจุดหมายโดยผู้รับปลายทางไม่รู้เลยว่าซองนี้ถูกเปิดเรียบร้อยแล้ว ทำอย่างนี้เป็นประจำ เป็นที่น่าตกใจจากการตรวจสอบภายหลังการจับกุมพบว่า ในช่วงปี 2501 ถึง 2508 สำเนาโทรเลขที่รับส่งระหว่างกรุงเทพกับสถานทูตไทยในฝรั่งเศสได้หลุดรั่วไปถึงฝรั่งเศสจำนวนไม่น้อยกว่า 576 ฉบับ ส่วนหนึ่งเป็นความลับเกี่ยวกับท่าทีของไทยในการต่อสู้คดีเขาพระวิหาร ทั้งนี้ไม่รวมถึงเอกสารลับอื่นอีกนับร้อยฉบับ ถือเป็นความเสียหายอย่างร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย จึงไม่แปลกใจเลยที่ว่าเวลาสถานทูตไทยในยุโรปได้รับคำสั่งให้ไปค้นหาเอกสารประวัติศาสตร์ที่หอสมุดแห่งชาติ ปรากฏว่าฝรั่งเอาไปก่อนทุกครั้ง ซึ่งเวลานั้นเจ้าหน้าที่ไทยก็สงสัยว่าทำไมหาเอกสารนี้ไม่เจอสักที เพิ่มมาถึงบางอ้อก็ต่อเมื่อคดีนี้ถูกเปิดเผย คดีจารกรรมแบบนี้จำนวนไม่น้อยที่ทางการมารู้ภายหลัง เรียกว่ากว่าจะรู้ก็ช้าไปแล้ว แล้วสามารถจับกุมและศาลสั่งลงโทษคนไทยขายชาติพวกนี้ แต่ก็ไม่คุ้มกับความสูญเสียอย่างมหาศาลที่ชาติได้รับ ดังนั้น การสร้างจิตสำนึกในด้านการรักษาความปลอดภัยจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะถ้า ผู้รักษาความปลอดภัยเป็นมาตรการป้องกันถ้าคนไทยช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่อง พอเห็นอะไรผิดปกติรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเหตุการณ์อย่างนี้คงไม่เกิดขึ้น ปี 2505 ไทยเสียปราสาทพระวิหารจากคดีจารกรรมฝรั่งเศส ที่มีจารชนเป็นคนไทยขายชาติ ปี 2556 เสียอีกทีหนึ่งเพราะไอ้กระทรวงการต่างประเทศทั้งกระทรวงขายชาติใช่หรือไม่ พี่น้องทั้งหลาย นอกจากนี้ยังไม่พอได้นักการเมืองไม่ว่าจะพรรคไหนขายชาติเหมือนกันทุกพรรค อ้างเหมือนกันทุกพรรค เพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกัมพูชา ใช่หรือไม่ พี่น้องทั้งหลาย เมื่อวานนี้มีสมาชิกรัฐสภาคนหนึ่งซึ่งจิตใจรักชาติ ท่านได้อภิปรายประเด็นนี้ผมขออนุญาตมาถ่ายทอดต่อพ่อแม่พี่น้องท่านบอกว่าอย่างนี้ เรื่องความสัมพันธ์อันดีก็เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องการค้าขายระหว่างไทยกับเขมรก็เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องความเป็นพี่น้องที่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ไอ้เรื่องดินแดนเรื่องอธิปไตยดินแดนเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งทุกคนมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ไม่มีประเทศไหนในโลก ที่อยู่พรมแดนติดกัน จะมีความสัมพันธ์อันดีตลอดกาลนานไม่มีวันที่จะมีเรื่องกันเลยพี่น้องว่ามีไหมยกมาสักประเทศหนึ่งที ฉะนั้น บางช่วงเวลาเมื่อผลประโยชน์ลงตัวกันก็มีความร่วมมือมีความสัมพันธ์อันดี บางช่วงเวลาเมื่อผลประโยชน์กันมันก็ต้องมีเรื่องกัน เมื่อมีเรื่องกันแล้วก็เป็นหน้าที่ของประเทศทั้งสองจะไปตกลงกันไปเจรจากันฉะนั้นไอ้ที่มาออกข่าวว่าทุกอย่างจะไปจบในคณะกรรมการ JC พูดภาษาอังกฤษคนไทยจะไม่รู้จริงๆก็คือคณะกรรมการ ที่จะไปไกล่เกลี่ยกัน ถ้าไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ก็ให้ประเทศที่สามเข้ามา ไม่เคยมีประเทศไหนในโลกเลย อยู่ดีๆไม่ว่าดีไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลกเลยเขาฟ้องเจ้าดินแดนกูไปขึ้นศาลให้มันเลย เหมือนประเทศไทย ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้จึงสรุปได้อย่างชัดเจนแล้วว่า นักการเมืองซึ่งเข้ามาใช้อำนาจอธิปไตยที่เป็นของพวกเรา เขาใช้อำนาจอธิปไตยที่เป็นของพวกเรา ไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นฐานที่จะใช้อำนาจได้ตามรัฐธรรมนูญเพราะไปใช้อำนาจในการโกงกินแล้วขายชาติอยากจะยกดินแดนของเราให้กับประเทศอื่นตลอดเวลา คำตัดสินของศาลโลกที่ออกมามันติ่งไว้ว่าบางด้านของพื้นที่ที่ศาลโลกกำหนดบริเวณใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่โตมโหฬารเมื่อเทียบกับพื้นที่ของจอมพลสฤษดิ์ที่ ให้เป็นพื้นที่ปฏิบัติการ จอมพลสฤษดิ์ไม่เคยยอมรับเลยว่าดินแดนเป็นของกัมพูชาจอมพลสฤษดิ์ไม่เคยยอมรับเลยว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา ถึงแม้จะแพ้คดีจอมพลสฤษดิ์ก็ปฏิเสธไม่ยอมรับศาลโลกว่าไอ้ศาลแห่งซวยศาลสับปะรังเคกูไม่เอากับมึงอีกต่อไปใช่หรือไม่ แต่ด้วยเกียรติภูมิของประเทศ แล้วก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหว คัดค้าน ความชอบธรรมของคดีนี้จากประชาชนคนไทยในช่วงนั้นเลย เมื่อแพ้คดีก็มีการผูกพัน เพราะจะต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลโลกตามกฎบัตรสหประชาชาติข้อ 94 ข้อ 1 ย่อย เพื่อรักษาเกียรติภูมิศักดิ์ศรีประเทศจอมพลสฤษดิ์ก็ต้องปฏิบัติตามทั้งน้ำตาแล้วกำหนดบริเวณเองเลยว่าไอ้รั้วที่ล้อมปราสาทไว้ตรงนี้เป็นพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อถอนกำลังตำรวจ ถอนกำลังทหารไทยออกจากพื้นที่แต่ไอ้ แนวนี้แหละกระทรวงการต่างประเทศตอนหลังว่าเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาไปยอมรับอธิปไตยเหนือดินแดนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก่อนจะไปขึ้นศาลแล้ว เราท้วงติงไงก็ไม่ยอมแก้